สวัสดีครับมาดูผลคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ จะเป็นไต้หวันเกาหลีจะเป็นสองตัวล่างนะครับ รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวเหมือนเดิมนะผมจะใช้สองตัวล่างหนึ่งเป็นหลักนะครับ มันมีสองรอบคือไต้หวันเกาหลีเดี๋ยวมาดูกลางๆคลิปนะครับว่าทำยังไงนะครับ ครับไต้หวันกับเกาหลีครับก็ เป็นเลข สามสอง ครับรูดตั้งแต่ ศูนย์แปด ถึง ห้าสิบหก นะครับ ก็ตามในไลน์กลุ่มนี้นี่นะครับ พอมองเห็นนะครับไต้หวันกับเกาหลีนะครับ นี่แหละครับ ศูนย์แปด ถึง สามสิบสอง ถึง ห้าสิบหก นะครับ อันนี้ครับคู่ไต้หวันเกาหลีครับ หกทับสิบทับหกสาม สองตัวล่างนะครับ เลข สามสอง นะครับ รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ ศูนย์ เอา สามสิบสอง บวก ยี่สิบสี่ แล้วก็ สามสิบสอง ลบ ยี่สิบสี่ นะครับ ศูนย์แปด ถึง สามสิบสอง ถึง ห้าสิบหก ครับ ก็จิ้มครบทั้งหมดนะครับ บางท่านจะตัดทิ้งสักตัว สองตัวก็ได้ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องรูดครบหมดก็ได้นะครับ ก็ ไต้หวัน เก้าห้า หลุด หลุด หลุดไต้หวันครับก็มาถูกที่เกาหลีนะครับ นะครับจิ้มตั้งแต่ ศูนย์แปด ถึง ห้าสิบหก นะครับ ก็ท่านที่ถามในไลน์กลุ่มก็เดือนละ สามร้อย บาทแบบปันกันเอาไปรูดนะครับ ก็นี่ครับ ตอนมีไต้หวันกับเกาหลีก็ต้องแนะนำแบบนี้นะครับ ถ้าถูกไต้หวันคือรอบแรกเคยหยุดนะครับ ถ้าไต้หวันไม่ถูกก็เบิ้ลทบมาที่เกาหลีลักษณะนี้นะครับ ก็เป็นทุนรวมแบบนี้ ถ้าถูกรอบสองคือเกาหลีก็ยังจะได้กำไรอยู่นะครับ ก็ท่านที่ รูดในเว็บที่จ่าย เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า ตรงนี้ก็จะถูกได้เยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็แนะนำแนะนำเหมือนเดิมนะรูดทุนชุดหนึ่งเริ่มเล่นประมาณนี้นะครับ บาทสองบาทควรจะมีทุนสำรองประมาณนี้นะครับ เหตุผลเพราะว่า ยังไงมันก็มีวันที่หลุดครับ จะสองบ้างหรือสามบ้างแบบนี้ครับ ช่วงที่ถูกอย่างเงี้ยครับ ท่านก็เก็บสะสมกำไรกันไว้ ช่วงที่หลุดจำเป็นต้องดึงทุนออกมาส่วนหนึ่ง ถ้าเกิดมันถูก cover ถูกครอบคลุมส่วนที่เป็นมีโอกาสจะหลุดหนึ่งหรือสองวันไปแล้ว คือท่านก็ได้กำไรตลอดไปแหละครับ แต่ว่าใครจะได้มากได้น้อยผมตอบไปได้นะ โอเคนะครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ